ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันช่องงานลั่นทุ่ง เมื่อนี้เขามาซอยงานแต่งมาเก็บเต็นท์ งานแต่งพี่สาว
ทีนี้จุ จุแล้วนี่
อันเทียนะ
จุกันเลยนะ
เพราะแบบเป็นพี่เตือนได้แบบ
นี่แหละ บรรยากาศ ซอยงานแต่งเนาะ ทีมงานเก็บเต็นท์ เออ
ไปเลย จุแล้ว
อ้าว
จุบ่
เออ
ตัวได้ยอดเที่ยวหลายตัวซื้อตัวสัตว์แจกเขาให้เขาคนเบิ่งได้
ไม่ได้ต้องซื้อยากแล้วซื้อมาเบิ่งจะควางกันได้ แจกกัน
ตัวซื้อแจกคนอยู่ในยี่สิบเเขาจะเบิ่งตัวคนละสองร้อยสองร้อยตัวก็ได้แก
นี่เขาว่าชีวิตขังหลังภาพทุ่มเก็บ
เออนี่ล่ะ
คอนไวคอนไว
เบื้องหลังเนี่ยคันบ่มีทีมงานนี่บ่ประสบความสำเร็จเด้อนี่ เอานี่แหละ
นี่ตับเก่า อันนี้ตับเก่าเด้อ
เราบ้านเฮา
สาธุ
ไอ้พ่อใหญ่เลี้ยงพ่อใหญ่เฒ่า
เขาเอิ้นไว้
ปิ๊กเพื่อน
นั่นแล้ว
มาทางอีสานกาฬสินธุ์บ้านเฮามันต้องมีเหล่าโทเกี่ยมจักหน่อย ผู้ใดมักเหล่าซีเหล่าแดงก็มี
กูก็ให้มันก้อยไหม
ของลูกทุ่งโบราณนี่
แซ่บตับก็แซ่บ
เออ คักขนาด
ตับก็แซ่บว่าซั่น
เอา พอเจ้าภาพ งานแต่งอยู่สาย เออเอาจุเบิ่งกันนะ
มาเลย
นางจุเบิ่งจะเข้ากันนะ
สนใจ กำลังเก็บของ เก็บตก
เก็บตกเก็บตก เมนูหลายๆอย่างเขา ย่างแล้วนี่ก็สิก้อยเห็นบ่ พ่อเวียด
พูดไปย่างเต่าเก็บตก
นี่ล่ะ
มีแต่เคียงในอีกตัวเนี่ย
ของเสียบเนาะ ยก เกียร์หนาวครับ
หมอจะว่าไปไม่ใช่ของเจ้าภาพหรือ
เพียนี่เพียกล้วยจังไว้นี่กล้วย ใส่เพีย
นี่นี่
อูก็ลงอูอยู่ พี่พี่เอาพี่เอา
พ่อพ่อบ่
โอ้ยผมบริการเราบ่
บ่อันนี้มันเพียถุงเนี่ยนี่
คุณก่อนเนาะ
ก็บอกอูลูกมามามาก็บอกผสมกันเลย
เออ
คุณว่ายังจังเอาใส่ใส่
ผมโหลดตัว
เจาะหน้า
บ่แห้งแล้วตัวนี้ก็ได้
เริ่มหัวสิเที่ยขี่เพี้ยได้บาด
ของแท้เด้นี่ของแท้เด้นี่
ของแท้
หากินยาก
เออ
เฮ็ดเกิดร้าน
บ่มีผสมน้ำนะ
ไปกินจ่อยๆเสียสองสามคนเท่านี้
โอ้
โอ้ยไปกินตรงหน้า
เพราะว่าเลี้ยงแขกเอาแต่ผสมน้ำบ่
นี่แหละ แซ่บ
พอคั่วก็ไว้กินแต่ของแท้เนาะ จังคัก
ปลาทอดใส่มันเป็นไงอันยาเฮ็ดกันได้
อุ้ยใส่มันกำลัง
กำลังอยู่กำลังไข่อยู่
ไส้จูบ่เนี่ยไส้แจ่มบ่
ใจเย็น
เออเอาก็จะไปใส่นะ
เอา แนวแก้มกับมาตั้งปีนะจนได้เพิ่งกลับ เอามักเพียซะก่อน
เอาลง
ๆก้อยเนื้อที่นี่
มักเพีย
เออ
เอาย่างหอมๆแล้วมาก้อย
มันบ่ฮ้อนบ่ถ้าจะอันซ้ำมัน เปื่อยนั่น
บ่เปื่อยดอกของแท้
โอ้ยของแท้
อืม
เบิ่งไล่
แท้เปียงเลยผ่าขี้ริ้ว
ตอนพี่มาตอนพี่มา
ผ่าขี้ริ้วก็บ่ปาดไปย่าง
ไปย่างไหม
โอ้ยบ่มีมีด
ยังอะไรอย่าง
นี่มีด
นี่แม่ซุปนี่จงไว้เห็นยังเอาไปย่าง
ไม่ไม่มันยวนกันยังหลายยวนย่าง
ย่าง
ว่าไปได้ไหมของดีๆว่าแซ่ขี้กินซะนะ
นี่แหละเนี่ยมันเสียบ
อันนี้ก็ใส่ใส่ลง
บ้านเอาใส่
เฮ้ยหยาบหยาบ
โอ้ยโอ้ย
ต้องใส่หยาบ
อันบ้านนี้เอาใส่อ่อนมาซอยใส่
ของดีๆของดีๆก็ใส่หี
เดี๋ยวใส่หาแนวมันปล่อย
บ่ใส่บ่เสียบได้เนื้องัวนี่
ใส่ว่าเสียบ
เมียน
เขาเอื้อนว่ากล้วยน้อยตกต่มวะเนี่ย
นี่นี่เบิ่งของแท้นี่บ่นี่
นี่บ่นี่บ่อนดีของแท้นี่
แท้เด้อน่ะ
แท้
โอ้ผมหัวหักระบาด
ใส่ปักมูลเลย
รุ่นโคกมาเลยตัวนี้
เออ
มันหยาบ
อ้วน
โอ้เหนียวจริง
โอ้โห
พ่อพ่อ
สาวบ้าง
ๆว่าของแท้ของแท้ใส่หลายที่
ตาฟังไว้หน่อยตัวกูเด้อว่า
ผมตายบ่เรื่องได้นี่
จังใส่ไหมเบิ่งก่อนจังใส่ไหม
พอใส่รอบเดียววะ
ใส่อยู่
มันมัน
เนี่ยไม่ค่อย
บ่แม่นจะเอาไปใส่ไว้ให้เขาบ้านด้านนี้
บ้านเอาไปทิม
เอาพ่อเฒ่ามึงตัวสิแม่แม่มวยพ่อเฒ่ากินน้ำเลยบ่
พ่อเฒ่าคนมาแล้วเดี๋ยววัน
มาสิมาอีก เอา
อย่าตาฟัง
พริกข้าวคั่วหาเคียงที่นี่
เอาทำ
ไปบ้านก็
โอ้ใส่เขาอย่างโอ้ฝากจังสิเลย
ดอกนะทั้งนี้ทั้งนี้ ทั้งนี้ โอ้ผักกาดมันคือลำ พักกันนะแม่ผักกาดดอกกวางตุ้งดอกกันไหม ทั้งนี้ว่าไว้ถุงนึง
เสียบเสียบ ขนาด
พูดพักกันกวางย้อน หัวเงี้ยหนูไฟใต้เห็นไหม
ผักกาดจอดอยู่ตรงหน้าผมเลย
ทางนี้เขาอย่างใจเย็นๆเนาะ
เฮียเฮียนไฟไส้ เฮียนพ่อใหญ่ไส้
ผมผมนี่ได้ใส่หัวเหี้ยงหลัง
ย่างไปเพื่อเที่ยงพร้อมได้นี่
ก็
พอดีคนเต้นคนยังแล้วพอดี
พูดแล้ว
ใส่เที่ยงพร้อม
มันบ่พ่อนะเขาก็มาจ้างมาก็ได้เขาขนแล้วเขาก็มาจังจัดการมาอีก อาดเอาบ้านนี่ นี่
คุณแล้วเอาไปพ่อเวียดคุณแล้วครับ
พ่อแล้วนี่การแล้ว
ไป
อ่ะไม่แบบเอาเยอะเอาให้มันแล้ว
ให้มันแล้วเลย
พ่อเขาให้มันหมด
ถ้าสั่งกระย่างไว้ จุกก้อยก็ได้จุก
ไม่ย่างไม่มันหลายดอกเขาดอก
มันจะมาเสียบบ่
ย่างเกียมๆมาที่นี่
ไป
ย่างนอกเอาจับ
พี่พี่เกาขวด อ่ะ ที่ข้าวคั่วผักหอม
ย่างซะมันเอาใส่ถุงไว้แบบที่
น้ำปลา
เอาไปรับแขกบ้านบ้านน้ำเม็ก
ผงรสว่ะ
ย่าไปใกล้มันจะใส่มันจะขมหมดเลย
ผงนัวผงนัวผงนัว
ขวดแล้วนี่
พริกข้าวคั่ว
ผงสูตร
แป้งนัวครับผมขาดไม่ได้ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปลาเขาเด็ก
ให้ดอกเก่งพักแต่ว่าเราจะลงเอามัดฝาไว้มือเสือไปได้โว้ย
น้อย
นั่งไปไหมล่ะจะไปนั่งโตเลยแม่
มีคนโอ้เป็นตาเสียบผักเหนียวครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็นั่งโต๊ะตัวมันเด็กหน่อยเด็กหน่อยขาสั่นขึ้นโต๊ะมาได้เนาะแค่ว่าสั่น
ตายหาตัวเนี้ย
เดี๋ยวหลังหอมซอยอีกคนนี้
อันนี้อันนี้
เอาอีกบ่
เจ้าจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่อีก
ว่าล่างหรอวะนั่น
ยัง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 
เห็นข่อย
จะออกไปทุกคนตัว
หัวหน้าหัวหน้าข่อยตัวเราข่อยตัวว่าข่อยเป็นผู้กวางอยู่สามไส้เราว่าโอ้ยหัวหน้าจะจับผมเด้อผมเมาคักแล้วแค่คนหลายตายครับผมมั่วเพราะไงนี่หนาเราก่อนเด้อเจ้าจะมั่วแล้วก็จับเจ้าเด้อลูกน้องมันจับเจ้าไปไว้เด้อ
เพิ่มหอมเพิ่มหอม ใบมะกรูดโอ้สุดยอด
การบ้า
การการการครับ
ก่อนแปะลงเลยแปะมันนะก่อนแปะมันนะมันดีกว่าเก็บก่อน
มึงขึ้นเนี่ย
แปะ
เอาดูซิม
มึงไม่อยากเห็นตอนมือ
มันหิวเนาะมันไม่ได้กิน
เขาเอื้อนว่าแบบตากแดดพอดีร่างกายอบอุ่น
ผ่านผ่านผ่าน
บรรยากาศหนาวๆอยู่บ้านเฮานี่
แต่แนวหนักๆก็ใส่
คือทางนี้เขาบอกแบบบ่เขาห่มเลยครับนั่งกินเขาตากแดด พร้อมเสิร์ฟ
เอาไปเอาไป
ไปที่นี่
น้ำหลานเขยเจ้าเจ้าจะไปเว้าเดี๋ยวมันอยู่
กินข้าวกลางแดดเลย
หนาว
นี่หนาวๆนี่ เมียวเมียวพาเสียบ
แต่ว่าเสียบ
เมียวพาเสียบด้วยนี่ กินแล้วเขา
เบิร์ดแล้วบ่ลุงนะเบิร์ด
กินกับแกงน้ำ
โตะลายเอาอย่าง
มีแล้วนี่
นั่งอยู่ป่ะ
เราบ่ดีเอา
เออนั่นน่ะผมเดินพอเดี๋ยวมาให้
ไปมีผ้าคุยนี่นี่
ท่านเหมือนกับได้ถามกันแล้วคนเมายังเรียกว่าอะไรได้แบบนี้ว่า
เมื่อไรมื่อไรเงินออกไหม
น้องยังยิ่งหนาครับ
น้องอยากเห็นอยู่รถวิ่งหน้าทาง อ่าผมก็โทรบอกอยู่ผมแรงเราเอามาแม่เออทั้งนั้นผมว่าพอแล้วพอแล้วผมอ่านี่แหละตัวนี้แหละมันท่านั่นนะ ต้องท่าเลยบอกเลยว่า
อันที่เขาบอกมาแมนความเขาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วงเขาเห็น
คนสามคนมาขอหกพันเนาะโอ้ยบ่ได้เป็นย้อน
ใส่สถานสอนนะ
ถามทำงานตัวผู้ของตัว
เขาแบ่งมาได้ด้วยแบ่งกินไส้
อุ่นครับ
ไส้บอกใหญ่หัดได้สิ
จักหน่อยเนี่ยเอาครับ ไปที่นี่
เป้ากินช่วงนี้ช่วงมันอุ่นอยู่นี่
เอา
เพราะว่ามันจะไม่หยาบ
มันจางเลยครับ
เต็มเลย
สาสาสาหนึ่ง
คุยกับคำครับ ใส่เนื้อคำนี้ไง
เอิ้นมาเย่มาพี่เอ้ย
ไปไว้เลยว่าเมียมาเอิ้นนะ
ดึงดึงแขนมาพี่ซะก่อน
เมียมาเอิ้นไว้เลยว่ะ
ว่าแม่นมันจะไปเฮ็ดแบบนั้นเลยเก็บมองกันกวดเขาทิพย์ขึ้นเสาอ่ะ
แซ่บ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 